สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านค่ะดิฉันสสิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับทีมสุดซอยค่ะ ทีมเฉพาะกิจของกระทรวงอุตสาหกรรม ภายใต้การนำทัพของคุณเอกนัฐพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งหัวหน้าทีมสุดซอยก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยค่ะ คุณโอธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์นั่นเองค่ะ และเมื่อถามต่อนะคะว่าแล้ว 3-4 เดือนที่ผ่านมาทีมสุดซอยทั้ง 3 ชุดเขามี 3 ชุดนะคะ มีผลงานอะไรกันบ้าง ชุดที่ 1 ค่ะ ทีมสุดซอยชุดแก้ไขปัญหากากอุตสาหกรรมและขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะเขาก็ได้เข้าตรวจค้นโรงงานเถื่อน โรงงานลักลอบประกอบกิจการผิดประเภทไปแล้วกว่า 24 โรงค่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกโรงก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ชุดที่ 2 ค่ะทีมสุดซอยชุดตรวจสอบสินค้าไม่ได้มาตรฐานค่ะ เขาก็ได้เข้าจับกลุ่มโรงงานผลิตสายไฟ โรงงานเหล็ก แล้วก็โรงงานที่ผลิตสินค้าไม่ได้มาตรฐานมอก.ไปจำนวน 9 แห่งค่ะ สามารถยึดของกลางได้มูลค่ากว่า 425 ล้านบาทค่ะ ชุดที่ 3 นะคะก็คือทีมสุดซอยชุดขับเคลื่อนการส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียวค่ะ แต่ภารกิจใหญ่ที่เราต้องพูดถึงในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือมหากาพย์วินโปรเซสที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งมหากาพย์นี้หรือว่าปัญหานี้นะคะลากยาวมาเป็นเวลากว่า 15 ปีค่ะ เป็นปัญหากากของเสียอันตรายอลูมิเนียมดรอสนะคะที่ลักลอบกักเก็บไว้กว่าถึง 7,000 ตันด้วยกัน เยอะมากนะคะ 7,000 ตันทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยปนเปื้อนไปด้วยสารเคมี เสี่ยงกระทบทั้งคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ว่าภายหลังจากที่รัฐมนตรีเอกนัฐพร้อมพันธ์เข้ามารับตำแหน่งนะคะ ท่านก็จัดการทันทีค่ะภาย